ตามใจคนลงค่ะ ชอบค่ะ ทุกมุมทุกรายละเอียดคำพูดเดิมอะไรเดิมๆแต่คนละมุมชอบไง ชอบโมเมนต์แบบมันน่ารักไปน่ารักมากแล้วชอบที่ ที่ทีเขาพูดด้วย ที่ว่าเสียเขาใจปั้มอะไรอย่างเงี้ยลงรวมหมดเลยค่ะ ชอบอันไหนบุ๋มลงหมด ไม่รู้จับต้นชนปลายไม่ได้ค่ะ อืม อยากจะเอารวมกันกองไว้อยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> ถ้าอะไรที่เป็นนุกปายอะเนอะ อะไรที่มันน่ารักน่ารักเอากองรวมไว้เลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเหมา ประมาณนั้นสำหรับบุ๋มนะ มันน่ารักไปหมดอะทุกคนทั้งนกทั้งปายน้องแบบ ไม่จำเป็นต้องอะไรมากอะบุ๋มบุ๋มยังชอบที่แบบเขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันเป็นบัดดี้กันยังชอบในสถานะนี้มากกว่าแฟนนะ ดูอย่างคู่ ของน้องนายสิเห็นไหม เขาเป็นเพื่อนกันเขาก็น่ารักมาก พอมาเป็นแฟนกันปุ๊บมันมีปัญหาสุดท้ายมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ ที่สำคัญมันไม่เหมือนเดิมแน่นอน ใครก็แล้วแต่จะบอกว่า เลิกกันแล้วกับแฟนเก่ายังเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ยังคุยกันได้เหมือนเดิม ไม่มีทางเหมือนเดิมค่ะ หรือคุณไม่เคยมีเนาะ เออ ไม่เหมือนเดิมน้อยมาก เหมือนที่นุกเคยพูดผมว่าสถานะนี้โคตรดีเลยดูสิเวลาเขาคุยกัน โคตรมีไฟเลยลุกขึ้นแบบ อืม ดูอย่างเมื่อคืนแค่ขายของอ่ะ คนอื่นเนี่ยไม่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่ปลายๆเออ อะไรประมาณนั้นน่ารัก
คือพี่เขาให้ถามมาว่ารถที่ใช้ขับอะค่ะที่เป็น carbon neutral fuel
เออ
พอขับแล้วเนี่ยความรู้สึกในการขับเคลื่อนเป็นยังไงบ้างล่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลย
นั่นไง
อยากจะรู้ว่ารถที่ขับอะค่ะ ขับแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลย
ท่องไว้นะ buddy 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 ไม่พี่อยากมีเพื่อนจังเลยอยากมี buddy จังเลยแก อ่ะ
เข้าสู่คำถามดีกว่าครับผม
เข้าเข้าแล้วเออยังไง
ก็ด้วยรถที่เราขับมันเป็นพลังงานทางเลือกนะครับ หรือแบบมันมีความเป็นกลางทางคาร์บอน แต่ feel ที่เราขับมันก็คล้ายๆกับรถปกติเลย
อืมอืม
แต่เราแค่ใช้พลังงานทางเลือกเฉยๆนะครับ แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนรักษาธรรมชาติเออรถของปายและของมิย่าเห็นไหมมันจะเป็นแบบพลังงานของ
อืม
e-fuel
อ่า
แหม ใช่ครับ แล้วก็ ขับสนุกแล้วก็เหยียบง่ายไปเร็วครับผม
แกไฮโซมากเลยนะสนามหนึ่งใช้ตั้งสี่แสนกว่าบาทอ่ะ เฉพาะน้ำมันนะแก
ใช่
เออ
น้ำมันอ่าใช่
ใช่นะฮะ อืมปังงึกปังงัก ไม่ยากที่เขาบอกว่าพลังงานนะครับทดแทนนะครับ e-fuel นะครับนะฮะ เข้าอืม ไปยืนที่เดิม ไปยืนที่เดิม เสียงหายเมื่อวานนี้แหกปากเยอะเกิน
เนี่ยแหละเนี่ยแหละชงเยอะเกินไป
ต้องขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์นุกนักมากเลยนะครับทุกคนครับ เปลี่ยนชื่อแล้วอ้าวเป็นไงบ้าง
ไม่ได้ยินเท่าไหร่เลย
ท่องไว้นะ buddy buddy buddy
โห
ไม่พี่อยากมีเพื่อนจังเลยอยากมี buddy จังเลยกา อ่ะ
เข้าสู่คำถามดีกว่าครับผม
เข้าเข้าแล้วเอออ่าโอเค อ่า ถ่ายรูปถ่ายรูปมองกล้องตรงนั้นโอเค you know
โอ้ อ่าสกิลเยกิ
ยิ้ม
กิมจิ
นะอะไรนะอันนี้โคเรีย เออ เออ อาริกาโตโกเซมา
โอ้กองทัพเทิง
กองทัพเทิง เอ๊ะอะไรวะเนี่ย ฟ้าฟ้าคุฮอน
โอเอาเอาถ่ายอย่างนี้ด้วยได้ไหมครับ
โอเค อะไรฮะ
ถ่ายแบบเราอยู่ตรงนี้
อ่ะสามร้อยหกสิบอ๋อ
社長、パイパイさんはどうでしたか？
はい。パイパイかわいいですね。
かわいいですか？運転するときはどうでしょうか？
สวยมาก
すごい。運転は上手ですか？
上手ですね。
ああ、嬉しいだね。
หาชน นิตยสาร เอ็กซ์ โอ Auto Sport และบริษัทบางกอกมีเดียบรอดคาสติ้ง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก บริษัทเวิร์คพอยต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด สปีดคาเฟ่ ดอท คอม ห้าสิบเอ็ด ที วี สาม ดอท คอม และ ซี ที วี เอส ในเสียงบรรยายภาษาจีนขอบคุณทุกท่านบนเวทีครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันมุมด้านหน้า
ล่าสุดได้เข้าแววๆมา ว่าไอเราเป็นสายเปย์
ผมได้ยินมาเหมือนกัน
ใช่ เปย์เยอะด้วย ที่กับเรานะ ซื้อผ่าล็อกมาให้กูได้เพื่อนแปดสิบบาท เลี้ยงเขาเป็นหมื่นเนาะ ผมว่า เราร้องเพลงกันดีกว่านะครับ
โอ้โหบอกจะไม่น้อยนะครับ ไปไปไปแข่งรถมานี่ วันนี้ผมดูไม่ปลายแข่งรถเนาะ
ยังไงฮะ
มันเกือบแหกโค้งอีกแล้วมั้ยนี่ เมื่อวานแหกโค้งครับ ไปชนกับรั้วข้างๆครับ วันนี้ เอฟ ซี เอาลงอะนะ เอฟ ซี เอาลงที่ TikTok อะนะ อันรูปของเทิงเมื่อวานข้างล่างเมื่อนี่เมื่อวานแบบขี่ชนเติงวันนี้ดีขึ้นมากเลยเจียวอีกนิดเดียว
มือสมัครเล่น
ผมบอกแล้วผมบอกเพื่อนผมแล้วว่า รอบสี่รอบห้าไม่ต้องไปเอาจริงเพื่อน รอบสุดท้ายค่อยเอาที่หนึ่งทีเดียว
อ๋อเขาเรียกว่าเก็บประสบการณ์ไปเรื่อย
คือ ล่อเสือเข้าถ้ำทำให้ทุกคนตายใจนี่
ๆอ๋อ
ทำไมเมื่อเธอเมื่อเช้าเธอตื่นเช้าจัง ทำไมตื่นเช้าเมื่อเช้าอ่ะ
ทำไมรู้อ่ะ
เอ้าก็เธอโพสก็จะไม่รู้ว่าตื่นเช้า
เอาก็ตื่นมาเอานกไง
เป็นไงบ้างนกอ่ะ นกชื่ออะไรนะ
ปล่อยแล้ว
ชื่ออะไร
ไม่คือตื่นเช้ามาเพราะว่านกเอาขังไว้ใช่ไหมแล้วนกมันตะเกียกตะกายออกปากมันเลือดหมดเลย
สาบาน
ไปเลยดิ
ก็เลยปล่อยก็เลยคิดว่ามันน่าจะอยากออกก็เลยเอาไปว่างไว้ตอนเช้านะว่างไว้มันก็เลยบินออกไปเลย
ไม่พี่แบบปากเลือดนะ
เอาเลย ไอ้ยายไปเอาเสียงมาอย่าง
ฮะ ไอ้เอาเสียงมาขานนก
ใจเธอชกมา
ให้กำลังใจพี่หน่อยพี่ทำงาน
สู้นะพี่มีเวลาก็มาหาน้องค่อยมาหา
ทำงานเลิกสี่ทุ่มทุกวันเลยทำงานที่ดินอ่ะ
อยู่ในกรุงเทพเหรอ
ที่ดินที่ดิน
ที่ดินไหน
พนมแปดริ้วอ่ะ
แต่เลี้ยว
นั่งถึงมันจะยังเลย
เจอกันเจอกัน
ขอจับมือหน่อยเพิ่งมาพี่นก
ระวังประตูนะระวังประตูด้วยเนี่ย แล้วขอทางนี้ด้วยจ้ะ ประตูด้วยประตูประตูประตู
นกเซ็นฝากล้องให้แอร์หน่อยเซ็นฝากล้องหน่อยนกเซ็นฝาก
ประตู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  เอามาสิตาม
นี่ไง
มันลบมันลบแล้ว
นั่นอยู่นู่น
เส้นทับเหรอหรือว่าไง
เซ็นไหนก็ได้เซ็นที่เขามีช่องว่างอยากเซ็นตรงไหนเซ็น
อายนาปากรา คิดโง่ อ่ะเราไปเจอกันโรงแรม
ยิ้มรอ ยิ้มรอยังไง ยังไง เอาไม่ได้ค่ะ เซ็นใหม่ไปนอน